โอเค เราจะไปหาวูซี่กันนะครับผม วูซี่กับภารกิจที่ simple มากๆ แน่ๆ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น เอาละ กูลืมใส่เสื้อเกราะไม่เป็นไร แต่ ภารกิจสำคัญกว่า Enter the quarry and steal the dynamite อันนี้เพลงของ BTS ใช่ไหมเนี่ย เออโคตรฮาเลยฮาดีๆ ไม่ ฮาเถื่อนๆ ใช่ ไปเลยเย้ อันนี้น่าจะเป็น quest ที่ยังไม่ไอ้นี่ปะ ยังไม่ถึง scene parachute โง่ๆนั้น ถ้าหากว่าเป็น scene parachute โง่ๆนั้นน่ะ รับรองเจ๊งแน่ๆ ทางนี้โทริโน่ทำอะไรอยู่วะเนี่ย รู้สึกล้างไม่ดีเลยอ่ะ ใช่ กูล้างไม่ดีด้วย มาก็เหมือนเดิมมึงขึ้นเครื่องบินไปเดี๋ยวนี้เลย โอ้ You trap on the plane หลบสิชิบหาย เฮ้ยเด้อเอ้ยอย่าเอ้ย เอ้ยเด้อเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเด้อ เอ้ยเด้อโอ้โหรุนแรงรุนแรงไม่ได้ไม่ได้ติดเหลืองติดเหลือง เออทุบแม่ง อะไรก็ได้ตอนเนี้ย We have parachute place โอเคเยอะ ตึงดึงดึง ตื้อดืด กลับมาช่วง2 ทุ่ม เอ๊ะเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ quest นี้คือ Area 51 stealth stealth มีอยู่จริง stealth มี stealth มีอยู่จริง stealth มีอยู่จริง เอ้ยชิบหายแล้ว hitbox เออ hitbox hitbox อย่ากวนตีน hitbox อย่ากวนตีน กูชอบมากโปรเจกต์6ล้าน60 ล้านดอลลาร์ หาไปทำตา โดยการไม่เตียวแตกรูทให้ไปจ้างงานไปขโมยของรถไฟอ่ะ แน่นอน ส่งมาสดๆจากรัฐบาล โอเค ไปกันเลย bye bye very good bye bye จบ part ของลงจอดเครื่องบินเรียบร้อย เราจะไปจากที่นี่กัน เราจะเข้าสู่เมืองลาสเวนทูรัสอย่าง เต็มรูปแบบ เฮ้ย กูได้ตังค์ด้วยเนี่ย เอาจริงคือเกมมันเหมือนใหญ่นะ แต่ที่จริงแล้วอ่ะ หมายถึงต่อพื้นที่ต่อเมืองนะ มันเหมือนใหญ่นะ แต่ที่จริงไม่ใหญ่เลยเว้ย แต่ถ้าเป็นสมัยนั้นอ่ะ มันจะดูใหญ่มาก เขาจะยัดอะไรเยอะๆมาก เออ แล้วก็มีอะไรทรงซ้ำเยอะมากเหมือนกัน โอ้ นี่ไง mission โรงงานโรงแรมไปละ ผมมีวิธีอย่างเงี้ย เดี๋ยวนึง ปึ๊บ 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 เออ แล้วกูทำได้ด้วย เก่งสัสๆ ทำไมกูโง่อย่างนี้ เอาอีกแล้ว เอออย่าบอกใครนะว่าผม เล่นมาหลายปีแล้ว มันก็ลืมเป็นธรรมดา แต่อันเนี้ย ไม่น่าลืมไม่น่านะไอ้เนี้ยโอเคน่าจะโคเพียงพอละเดี๋ยวกูไปเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวกูกลับมา ถูกๆไม่ คือกูควรรู้สึกยังไงกันเนี่ย <laughs> นี่มันนี่อะไรก่อนคือบินตกต่อหน้ากูหมายความว่ายังไงเนี่ย